สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน หลายท่านอาจจะเคยสงสัยว่าทำไมถึงเรียกประเทศลาวว่า สปป.ลาว ซึ่งในคลิปนี้จะเล่ารายละเอียดอย่างย่อๆว่า สปป.ลาวนั้นมีความเป็นมาอย่างไร ลาวตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล มีพื้นที่ประมาณ สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร มีพรมแดนติดกับจีนทางทิศเหนือ ติดกับพม่าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ติดกับเวียดนามทางทิศตะวันออก ติดกับกัมพูชาทางทิศใต้ และติดกับไทยทางทิศตะวันตก โดยมีแม่น้ำโขงกั้นเป็นบางช่วง มีเมืองหลวงและเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดคือเวียงจันทน์ ลาวเป็นประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน โดยประวัติศาสตร์ยุคแรกๆของลาว เชื่อว่าอยู่ภายใต้การครอบครองของอาณาจักรน่านเจ้า มีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับขุนบรมและขุนลอ มีลูกสืบหลานต่อๆกันมา จนสามารถรวมอาณาจักรล้านช้างให้เป็นปึกแผ่นได้เป็นผลสำเร็จในช่วงคริสตวรรษที่ สิบสี่ และมีกษัตริย์ปกครองสืบทอดต่อกันมาหลายพระองค์ โดยล้านช้างเคยเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ที่อยู่ในศูนย์กลางของภูมิภาคจึงกลายเป็นศูนย์กลางการค้าทางบก ทำให้อาณาจักรแห่งนี้ร่ำรวยทั้งทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรม ต่อมาเกิดความขัดแย้งภายในอาณาจักรทำให้อาณาจักรแยกออกเป็นสามส่วน ได้แก่ อาณาจักรล้านช้างหลวงพระบาง อาณาจักรล้านช้างเวียงจันทร์ และอาณาจักรล้านช้างจำปาสัก ก่อนที่จะตกเป็นประเทศราชของสยามในปีคศหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด และก็เป็นประเทศราชของสยามอยู่ยาวนานนับศตวรรษ จนกระทั่งเกิดวิกฤตการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ทำให้ดินแดนล้านช้างทั้งหมดที่ตกอยู่ภายใต้การปกครองของสยามกลายไปเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส และแม้จะมีความพยายามหลายครั้งในการที่จะเป็นอิสระจากฝรั่งเศส แต่ก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง และญี่ปุ่นได้ยกกองทัพบุกมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งในราวปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ การมาของญี่ปุ่นก็ทำให้ฝรั่งเศสยอมมอบดินแดนลาวคืนให้กับสยาม แต่หลังจากที่ญี่ปุ่นแพ้สงคราม ฝรั่งเศสก็กลับเข้ามามีอำนาจในอินโดจีนอีกครั้ง และได้มีอำนาจการปกครองเหนือลาวอีกครั้งหนึ่ง จนถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ฝรั่งเศสจึงยอมให้ลาวประกาศเอกราชบางส่วน ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการที่เวียดมินปลดปล่อยเวียดนามได้สำเร็จ จึงเป็นการสั่นคลอนอำนาจฝรั่งเศส และในที่สุดลาวก็ได้รับเอกราชโดยสมบูรณ์ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้ามหาชีวิต ซึ่งก็เทียบได้กับตำแหน่งพระมหากษัตริย์ และได้รวบรวมทั้งสามอาณาจักรคือล้านช้างหลวงพระบาง ล้านช้างเวียงจันทร์ และล้านช้างจำปาสักเข้าด้วยกันเป็นราชอาณาจักรลาว ราชอาณาจักรลาวก็ได้กำเนิดขึ้นโดยปกครองแบบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญภายใต้การปกครองของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ ต่อมาลาวได้เผชิญกับสงครามกลางเมือง ระหว่างฝ่ายคอมมิวนิสต์ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียต ต่อสู้กับรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งสนับสนุนสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา ภายใต้ระบอบการปกครองของราชอาณาจักรลาวทำให้ลาวต้องเข้าไปเป็นพันธมิตรกับสหรัฐอเมริกา และท้ายที่สุดพรรคประชาชนปฏิวัติลาวซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและคอมมิวนิสต์เวียดนามโดยการนำของเจ้าสุภานุวงศ์ก็ล้มล้างรัฐบาลประชาธิปไตยโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของเจ้ามหาชีวิตสว่างวัฒนาที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จ และได้นำเจ้ามหาชีวิตและมเหสีไปคุมขังในค่ายกักกันจนสิ้นพระชนม์อย่างเป็นปริศนา และสถาปนาราชอาณาจักรลาวเป็น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในวันที่ สอง ธันวาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า และสปป.ลาวก็คือคำย่อที่ย่อมาจากคำว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยในช่วงแรกลาวยังต้องพึ่งพาความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจจากสหภาพโซเวียตจนกระทั่งสหภาพโซเวียตล่มสลายไปในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ลาวถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์มากที่สุดแห่งหนึ่ง โดยมีทั้งชาวมอญ ชาวกัมพูชา และเผ่าม้งที่อาศัยอยู่ตามหุบเขาทั่วประเทศ และกว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดอาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ราบลุ่ม แม้ปัจจุบันลาวจะเป็นประเทศที่มีการพัฒนา และมีความเจริญก้าวหน้าขึ้นมาก แต่การปกครองแบบสาธารณรัฐสังคมนิยมพรรคเดียว ที่นำโดยพรรคประชาชนปฏิวัติลาว ทำให้ลาวยังคงได้รับการวิจารณ์จากนานาชาติ ในด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศอาจนำไปสู่ความยากจน ความเหลื่อมล้ำทางสังคม การจำกัดเสรีภาพพลเมือง และการกดขี่ชนกลุ่มน้อย ซึ่งยังคงเป็นปัญหาสำคัญมาจนถึงปัจจุบันนี้ หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ